สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนี้มีบอทค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการรับ Google Gemini Pro ฟรีสำหรับนักศึกษา ใช้งานได้ฟรี 1 ปีเลยนะคะ โดยใช้ Chat Gemini สามารถอัปโหลดรูปภาพสร้างแบบทดสอบได้แบบไม่จำกัด พร้อมสิทธิ์เข้าถึงโมเดล 2.5 Pro Deep Research และภาพรวมแบบเสียงได้มากขึ้น รวมถึงพื้นที่เก็บข้อมูลขนาด 2 เทราไบต์สำหรับนักศึกษาเท่านั้น ข้อเสนอหมดอายุ 9 ธันวาคม 2568 ค่ะ ฟังก์ชันที่เราชอบมาก ๆ เลยก็คือ iCanvas เนี่ย ไม่รู้ว่าเคยใช้กันไหม อย่างเช่น อันนี้นำเสนอนะ คือ กดเลือกฟังก์ชัน Canvas แล้วก็บอกแชทว่าช่วยสร้างเนื้อหาวิชาสถิติสำหรับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ให้หน่อย มันก็จะสร้างแบบนี้มาให้เลยนะ นี่โห เป็นเนื้อหามาให้เลย แล้วเราก็สามารถกด create เราก็สามารถเปลี่ยนเนื้อหาเนี่ยให้เป็นเว็บเพจได้ เป็นอินโฟกราฟิก หรือว่าเปลี่ยนให้เป็น quiz เป็นแบบฝึกหัด แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น flashcard ได้ แล้วก็สามารถทำให้มันสรุปออกมาเป็นเสียง แล้วก็ให้เราเปิดฟังได้นะคะ ก็คือแบบ Gemini เนี่ย แบบ Gemini ปกติก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมี limit นะ แล้วก็ไม่มีไอที่เปลี่ยนเป็นเสียงนะ แต่ว่าแบบ Pro จะมีที่เปลี่ยนเป็นเสียง อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนะ คือ Canvas เนี่ยเราสามารถ edit ได้นะ คือไม่จำเป็นต้องสั่งให้มัน gen แบบนี้มาก็ได้นะ เราสามารถอัปโหลดไฟล์มาให้มันก็ได้นะ อย่างเช่น เอาสร้างวิชาหนึ่งแล้วกัน สร้าง Canvas ให้หน่อย มันรอสักพักเลยนะ เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่มันทำเสร็จแล้วแล้วกัน นี่ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อ้าว อ๋อ มันคิดว่าเราอยากได้เป็น quiz นะ โอเคก็ได้แหละ นี่มาทดลองสร้าง quiz กันเลย แล้วก็ Canvas เนี่ยเราสามารถปรับได้นะ คือเราอยากให้เพิ่มเติมอะไรเราก็พิมพ์บอกมันได้เลยนะ โอเค แล้วก็อันนี้สามารถ gen วิดีโอได้นะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อ๋อ เนี่ย Gemini นะ ถ้าใช้ในมือถืออะสามารถกดเปิดกล้องได้นะ แล้วก็ถามมันว่า เนี่ยช่วยหาอันนี้ให้หน่อยแต่จริงๆทุกคนก็น่าจะใช้เป็นอยู่แล้วนะ เพราะว่าเห็นพวก TikToker ทำคลิปบ่อยมากเลย นี่สามารถใช้ Notebook LM Pro ได้ด้วยนะ คือเราชอบใช้ Notebook LM มากเลย ถ้าใครยังไม่รู้จักเดี๋ยวจะมีคลิปสอนในคลิปหน้าๆนะ อันนี้ไม่เคยใช้นะ สร้างภาพยนตร์ด้วย AI ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ นี่อันนี้ดีมากเลย พื้นที่เก็บข้อมูล 2 เทราไบต์ โอเค เดี๋ยวจะมาสอนทำนะคะ จริงๆ ถ้าใครทำเป็นก็กดลิงก์ใต้คลิปไปทำเองได้เลยนะ มันต้องใช้ google@gmail.com นะ ก็คือใช้อีเมลส่วนตัวเราเนี่ยแหละ สมมติว่าเราเลือกมาสักอันนึง จริงๆเราเคยสมัครไปแล้วนะ ก็เลยน่าจะสมัครซ้ำไม่ได้ แต่นี่ใช้มาอีกแอคมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ กด verify ก็จะมีมานี่ ไม่ถนัดอังกฤษก็เปลี่ยนภาษาได้นะ แล้วก็กดใส่ข้อมูลใส่ข้อมูล สำคัญก็คือ เราจะต้องใส่ชื่อของมหาลัยนะ พิมพ์ แล้วก็ถ้าเรากด verify นะ มันก็จะเด้งพาเราไปในหน้าเว็บที่มหาลัยเราใช้นะ คือของมหาลัยเราเป็น Outlook ของ Microsoft ใช่ไหม มันก็จะเด้งให้ไปยืนยันตัวตนในเว็บนั้น เสร็จแล้วเราก็น่าจะใช้ได้เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดอะใช้ในอีเมลที่เป็น @gmail นะ ที่เป็นอีเมลส่วนตัว แล้วก็ถ้าใครไปทำแล้วมีคำถามก็สามารถพิมพ์มาถามได้ในใต้คอมเมนต์นะ ถ้าเราตอบได้เราก็จะไปช่วยนะ แล้วก็สามารถกดติดตามช่องเล็กๆของเราได้นะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา ขอบคุณที่ดูนะคะ